เสียสละนะครับ ทั้งกำลังเงิน 2,500 บาทมาสมัครเพื่อเลือกสว
ขออาสาเป็นสวพันธุ์ใหม่ ก็จะโหวตตามมติของประชาชน
ตอนนี้ประเทศไทยนะคะกำลังจะมีสวใหม่ 200 คนที่มาจากการเลือกกันเองครั้งแรกเข้ามาทำหน้าที่ในสภาแล้วค่ะ หลังจากผ่านการเลือกโค้งสุดท้ายในระดับประเทศมาหมาดๆเลย และอย่างที่หลายคนรู้กันดีนะคะว่ากติกาการเลือกสวนี้ก็คือประชาชนส่วนมากเนี่ยไม่ได้มีโอกาสเข้าไปมีส่วนร่วมเหมือนกับการเลือกตั้งสสค่ะแต่ว่าก็มีประชาชนจำนวนไม่น้อยเลยนะคะที่พยายามจะเข้าไปมีส่วนร่วมโดยการเป็นหูเป็นตาเข้าไปสังเกตการณ์ค่ะ โดยรัฐธรรมนูญกำหนดให้ใช้วิธีผู้สมัครเลือกกันเองตาม 20 กลุ่มอาชีพค่ะ ด้วยเหตุผลที่ว่าต้องการให้ทุกอาชีพมีส่วนร่วม หวังให้คนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ประสบการณ์ อาชีพ ในการทำงานด้านต่างๆ ที่หลากหลายของสังคมในแต่ละกลุ่มเข้ามาทำหน้าที่ผู้แทน แต่ระหว่างทางคนบางกลุ่มบางอาชีพจากจำนวน 46,205 คนก็หล่นหายไปไม่น้อยเลยค่ะทั้งจากคนที่ไม่ได้เป็นผู้ถูกเลือกนะคะ แล้วก็คนที่จับสลากกับคนที่ได้คะแนนเท่ากัน แต่ดวงซวยตกรอบแพ้ไป จนท้ายที่สุดแล้วเราได้หน้าตาสวชุดใหม่นี้ ในจำนวน 200 คนส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุค่ะ และเกินครึ่งอยู่ในช่วงอายุ 58-66 ปี รวม 104 คน หรือคิดเป็น 52% ค่ะ ส่วนเพศหญิงนะคะมีเพียง 46 คน หรือคิดเป็น 1 ใน 4 เท่านั้น แม้จะมีกลุ่มสตรีแยกออกไปต่างหาก ส่วนกลุ่มชาติพันธุ์ผู้พิการผู้มีความหลากหลายทางเพศ ซึ่งอยู่ในกลุ่มที่ 15 ไม่ถูกเลือกเป็นตัวแทนเลย และในจำนวน 10 คนก็ระบุว่าเคยทำงานด้านชาติพันธุ์และคนพิการแค่ 2 คนเท่านั้น หลายคนตั้งคำถามกันมากเลยค่ะ กับการจัดกลุ่มเดียวกันแบบนี้ ซึ่งรวมทั้งผู้สูงอายุ ผู้พิการ กลุ่มชาติพันธุ์ และผู้มีความหลากหลาย ที่ทำให้สัดส่วนของผู้คนเหล่านี้น้อยมาตั้งแต่แรกค่ะ ที่สำคัญนะคะ เรื่องสวจัดตั้งที่ปรากฏว่าตัวแทนจากกลุ่มการเมืองเนี่ยมีเข้ามาอย่างมากเลยทำให้มีการตั้งคำถามเรื่องกติกาการเลือก ที่มีเป้าหมายเพื่อให้ได้ตัวแทนกลุ่มอาชีพที่อิสระเป็นจริงตามนั้นหรือไม่ Active Journey เลยอยากชวนทุกคนมาดูกันค่ะว่า สว 200 คนนี้ เข้ามาที่รัฐสภาแห่งนี้เขามีหน้าที่ต้องทำอะไรกันบ้าง และหนึ่งในภารกิจสำคัญของสวชุดใหม่ที่ประชาชนคาดหวังนะคะ ก็คือการเข้ามาแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ เนื่องจากว่าสวชุดนี้เนี่ยเป็นสวที่ไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองใดเลย และการที่ร่างรัฐธรรมนูญจะผ่านวาระหนึ่งได้จำเป็นต้องอาศัยเสียงที่สวนั้นเห็นชอบถึง1ใน3หรือว่าประมาณ 67 คนเลยล่ะค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนี้จะนำไปสู่การยกเครื่องของระบบราชการแล้วก็การเมืองใหม่ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ภารกิจของสวนะคะก็คือการร่วมแก้ไขกฎหมายหรือว่าออกกฎหมายอีกหลายฉบับเลยละค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับผู้อำนวยการสำนักการประชุมค่ะ คุณบรรหารค่ะอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณบรรหาร
สวัสดีครับ
ถามก่อนเลยว่าสวมีไว้ทำไมคะคำถามร้อนในสังคมเลยตอนนี้
ครับสวมีตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันก็
ค่ะ
ได้บัญญัติหน้าที่ของวุฒิสภาไว้คือหนึ่งการพิจารณากลั่นกรองกฎหมาย การควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน การให้ความเห็นชอบบุคคลดำรงตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายรวมถึงบทบาทในการร่วมพิจารณายติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ
ค่ะ ทีนี้งานร้อนเร่งด่วนเลยที่ถ้าสมมติว่าผ่านการรับรองจากกกต.เสร็จแล้วเนี่ยจะเข้ามาที่นี่ทำอะไรก่อนอันดับแรกคะ
ในบทบาทของภารกิจการกลั่นกรองกฎหมายนะครับก็จะมีกฎหมายที่สำคัญที่รอวุฒิสภาชุดใหม่ที่สำคัญเลยเรื่องของงบประมาณแผ่นดิน
ค่ะ
ร่างพรบงบประมาณซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งคาดว่าช่วง ต้นเดือนกันยา ก็น่าจะมาที่วุฒิสภานะครับวุฒิสภาก็มีเวลา 20 วันที่จะพิจารณาให้ความเห็นชอบ
ค่ะ อืม
นะครับนอกจากนั้นก็จะมีกฎหมายสำคัญเช่น ร่างพรบการออกเสียงประชามติ
อืม
นะครับซึ่งสภาผู้แทนเพิ่งรับหลักการไปอาจจะเป็นขั้นตอนสำคัญที่นำไปสู่การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะครับรวมถึงร่างกฎหมายอากาศสะอาด
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งจะเป็นการออกมาเพื่อแก้ไขกระบวนการในการบริหารจัดการ มลภาวะโดยเฉพาะ PM 2.5 ในปัจจุบันนะครับและอีกฉบับหนึ่งที่สำคัญก็คือกฎหมายของการคุ้มครองและส่งเสริมกลุ่มชาติพันธุ์
อืม อืมค่ะ
นะครับซึ่งรัฐธรรมนูญต้องการที่จะคุ้มครองให้เขาสามารถอยู่โดย วัฒนธรรมประเพณีอัตลักษณ์ของเขาเองครับ
ค่ะ นอกจากนี้ยังมีหน้าที่สำคัญอย่างการให้ความเห็นชอบบุคคลที่ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญด้วยค่ะ แต่หากดูในช่วงที่สวอยู่ในวาระ 5 ปี จะต้องให้ความเห็นชอบรวมอย่างน้อย 6 องค์กร รวม 32 ตำแหน่ง คิดเป็นประมาณ 3 ใน 4 ตามตารางนี้เลย ซึ่งจะเห็นว่ามีกกต.ที่ดำเนินการเลือกสวครั้งนี้อยู่ในชุดนี้ด้วยค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามถึงความอิสระขององค์กรอิสระเช่นกัน จากภารกิจสวที่แบบว่ามีเยอะแยะมากมายขนาดนี้ สวัสดิการแล้วก็เงินเดือนที่มีรองรับนี่เป็นไงบ้างคะคุณบรรหาร
ครับโดยที่ภารกิจของท่านสมาชิก มีจำนวนมากนะครับ
ค่ะ
สวัสดิการรวมถึงการเดินทางของท่านสมาชิกสถานที่ทำงานเราก็พยายามที่จะให้ท่านมีความสะดวกสบายที่สุด
อืม ค่ะ อืม
สามารถทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ นี่คือเป็นสิ่งที่เราพยายามที่จะอำนวยความสะดวกให้ท่านครับ
อืมค่ะ ซึ่งสวัสดิการสวตามพระราชกฤษฎีกาเงินประจำตำแหน่งมีเงินเดือนให้ 113,560 บาทค่ะ แบ่งเป็นเงินประจำตำแหน่ง 71,230 บาท และเงินเพิ่มให้ 42,330 บาท ส่วนใครที่ได้รับตำแหน่งประธานวุฒิสภาจะได้เงินเดือนรวมทั้งหมด 119,920 บาท รองประธานวุฒิสภาได้ 115,740 บาท มีเบี้ยประชุมกรรมาธิการอีก 1,500 บาทต่อครั้งค่ะ นอกจากนี้ยังมีค่าเดินทางมาประชุมสภา ไปทำงานต่างประเทศ ไปทำงานต่างจังหวัด ค่าเสื้อผ้าไปราชการต่างประเทศ สามารถตั้งผู้เชี่ยวชาญประจำตัว ผู้ชำนาญการประจำตัว และผู้ช่วยดำเนินการได้สูงสุดถึง 8 คน มีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาล เช่น ค่าตรวจสุขภาพ 7,000 บาท ค่ารักษาผู้ป่วยนอกไม่เกิน 90,000 บาทต่อปี ถ้าใครเป็นสมาชิกกองทุนเพื่อผู้เคยเป็นสมาชิกรัฐสภา มีสิทธิ์ขอรับเงินช่วยเหลือ เช่น ค่าเล่าเรียนบุตร ค่ารักษาพยาบาลอีกด้วยค่ะ เห็นบอกว่ามีห้องทำงานให้ 200 ห้องเลยใช่ไหมคะ
ครับอันนั้นก็จะเป็นห้องสำหรับท่านในการทำงานนะครับ
ค่ะ
เพื่อในการค้นคว้าข้อมูลในการอภิปรายในการทำหน้าที่ควบคุมบริหารราชการแผ่นดินนะครับ
อืมค่ะ
ในห้องนั้นก็จะมีโต๊ะมีโซฟา แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ไว้ให้ท่านไว้ทำงาน
อืม ค่ะ ห้องนี้ที่เราจะไปเห็นบอกว่าเป็นห้อง call center ของวุฒิสภา หน้าที่ของห้องนี้หลักๆประมาณไหนคะ
นอกจากจะรับสายของพี่น้องประชาชนแล้วก็เป็นจุดบริการที่ท่านสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยสามารถที่จะมาสอบถามข้อมูล
อ่า
มาค้นคว้าข้อมูล
ค่ะ
มาขอข้อมูล หรือมาติดตามข่าวสารที่เกี่ยวกับของวุฒิสภาได้นะครับ ได้ทุกเรื่องนะครับสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์
ค่ะ อ่า
call center วุฒิสภานี้ครับ
โอเคค่ะถึงห้องแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปในห้องกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สูตรนี้ call center วุฒิสภาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
หน้าที่ของเรามีอะไรบ้างคะ
สำหรับที่นี่ค่ะศูนย์บริการ call center วุฒิสภาค่ะก็เป็นศูนย์ที่ให้บริการข้อมูลข่าวสารและบริการต่างๆที่ครบวงจรค่ะแก่ทั้งสมาชิกวุฒิสภาแล้วก็ประชาชนทั่วไปค่ะ
ก็จะรวบรวมสำนักต่างๆที่ให้บริการเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของสวครับ
อืม
จริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่สมาชิกที่ใช้งานได้ครับเป็นประชาชนทั่วไปก็เข้ามาติดต่อสอบถามได้เหมือนกัน
อืมเรียกว่าตรงนี้เป็นคลังข้อมูลได้ไหมคะอืม
ใช่ใช่ครับก็จะมีนิติกรมาคอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับกฎหมายมีสำนักวิชาการคอยให้
อืม
ความรู้เกี่ยวกับข้อมูลด้านวิชาการด้วย
ค่ะพาเดินชมหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ได้เลยค่ะเรียนเชิญด้านนี้ค่ะ
คะ
สำหรับที่นี่นะคะ นอกจากที่จะมีเจ้าหน้าที่สำนักประชาสัมพันธ์มาให้บริการเป็นหลักแล้วค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่สำนักการประชุม เจ้าหน้าที่สำนักกฎหมายค่ะ ที่จะมาคอยให้คำแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการประชุม แล้วก็เรื่องกฎหมายด้านต่างๆ ค่ะ
ค่ะ
มีเจ้าหน้าที่จากสำนักวิชาการค่ะ ที่จะคอยให้บริการในการสืบค้นข้อมูลด้านวิชาการค่ะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่จากสำนักบริหารงานกลางค่ะ คอยให้บริการในเรื่องของเอกสารการแต่งตั้งต่างๆ และนอกจากนี้ค่ะ
อืม
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับภารกิจในแต่ละช่วง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่กรรมาธิการค่ะ ก็จะมาในช่วงที่มีการแปรยติ มีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติต่างๆ ค่ะ แล้วก็เช่นจะมีพี่ๆจากสำนักกำกับและตรวจสอบค่ะ
อืม
ที่มาตั้งเคาน์เตอร์ในการรับเอกสารต่างๆ หรือว่าพี่ๆเจ้าหน้าที่เทคโน เจ้าหน้าที่สำนักการต่างประเทศตามภารกิจในแต่ละห่วงค่ะ
อืมค่ะ
และนอกจากนี้ค่ะ ก็จะมีในส่วนของ co-working space ค่ะ ที่คอยให้บริการค่ะ แก่ท่านสมาชิกหรือว่าประชาชนทั่วไปค่ะ มาใช้บริการได้ค่ะ ก็จะมี
อืม
คอมพิวเตอร์ มีเครื่องปริ้นนะคะ แล้วก็มีโซฟาให้นั่งในการพักผ่อน หรือว่าเป็นที่ในการนัดหมายในการพูดคุยหารือได้ค่ะ
ค่ะ สมมุติว่าประชาชนอยากจะเจอสวมานั่งรอตรงนี้ได้เลย
ใช่ มานั่งรอตรงนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการนัดหมายล่วงหน้าค่ะ ทางเราก็จะมีการติดต่อท่านสมาชิกค่ะ เพื่อที่จะเรียนเชิญมาพบได้ค่ะ หรือว่าประชาชนท่านไหนอยากที่จะมาปรึกษาข้อกฎหมาย
อืม
มีเรื่องร้องเรียนค่ะ ในการที่จะมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถมาที่นี่ได้ เราก็พร้อมที่จะให้บริการค่ะ
เห็นบอกว่าโทรเข้ามาก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่มีโทรได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 02 831 9111 ถึง 3
ถ้าสวมารับตำแหน่งแล้วปุ๊บสามารถกดเข้ามาได้เลย
ใช่
ส่งเรื่องมาได้เลยใช่ไหมคะ
โทรมาได้เลยหรือว่า walk in เข้ามาก็ได้
อา ทางที่นี่ยินดีต้อนรับประชาชนทุกคนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับผม
นอกจากเรื่องของบริการข้อมูลแล้วนะคะเมื่อกี้ไปสอบถามเพิ่มเติมมาค่ะก็คือว่าห้องนี้เนี่ยสวทั้ง200คนเมื่อเข้ามาดำรงตำแหน่งแล้วเนี่ยจะต้องมาทำบัตรประจำตัวบัตรจอดรถขอข้อมูลต่างๆเนี่ยห้องนี้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ
ครับในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องรับรองพิเศษนะครับสำหรับภารกิจของวุฒิสภาในการ
ค่ะ
รับรองคณะจากต่างประเทศที่มาเยี่ยมเยียนวุฒิสภาครับและก็นอกจากนั้นห้องรับรองก็จะมีส่วนของห้องรับรองของประชาชนนะครับจะอยู่อีกส่วนหนึ่งนะครับสำหรับที่ประชาชนจะมาพบท่านสมาชิกมายื่นข้อร้องเรียนต่างๆได้นะครับแล้วก็ห้องอาหารของท่านสมาชิกนะครับก็จะอยู่ใกล้กับห้องประชุมวุฒิสภานะครับเพราะว่าการประชุมวุฒิสภาจะไม่มีการพักเที่ยง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อา
นะครับดังนั้นห้องอาหารจึงต้องอยู่ใกล้กับห้องประชุม นะครับ
อืมค่ะ จากเงินเดือนแล้วก็สวัสดิการสวที่มากมายขนาดนี้สังคมก็เริ่มตั้งคำถามนะคะว่าผลงานที่ผ่านมาของสวเมื่อเปรียบเทียบกับเงินภาษีที่ประชาชนจ่ายไปอย่างมากมายนั้นคุ้มค่าหรือไม่ ส่วนการทำงานของสวในวาระ 5 ปีหลายคนอาจจะอดสงสัยไม่ได้ว่ามีตัวชี้วัดหรือว่า KPI ในการทำงานหรือไม่ บอกไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าไม่มีค่ะ เนื่องจากว่าสวนั้นมีหน้าที่ต้องทำตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดค่ะแต่อาจจะกล่าวได้ว่าทั้งสวแล้วก็สสเนี่ยมีตัวชี้วัดก็คือความคาดหวังของประชาชนค่ะ ซึ่งอย่างสสนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาทำงานได้ดี สิ่งที่ตามมาก็คือว่าประชาชนเกิดความพึงพอใจ ก็กลายเป็นคะแนนเสียงในสมัยหน้าค่ะ แต่สวประชาชนไม่ได้เลือก ดังนั้นก็ควรจะมีการกำหนดเป้าหมายในการทำงานนะคะ เพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นได้มีการติดตามการทำงานของสวในวาระ 5 ปีค่ะ ซึ่งก็จะเป็นการตอบคำถามประชาชนไปในตัวด้วยว่า สวมีไว้ทำไม อีก 5 ปีหลังจากนี้นะคะ ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราค่ะ ในการติดตามการทำงานของสว ว่าจะสามารถทำงานได้ตรงตามความคาดหวังของพวกเราหรือไม่